เอ้ย
ไปจะเลย
เลยไปจากในมุงหมู
สวัสดีครับผม มื้อนี้ทีมงานก็พากันมา หางดางวานแหคือเก่าครับ เฮ้ ทีมงานคนเก่าคนเดิมนะฮะ
อื
เอ๊
มหน้าใหม่คนเดียว
โอ้นาใหม่คนเดียวเฮ้
นอกนั้นหน้าเหี่ยวเหี่ยวทั้งนั้น
นาย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินครับผม วันนี้ก็ มาขังดางคือเก่าครับพานติ๊กครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ตาฤาษี มาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ ก็ฝากทีมงานแน่เด้อครับอุ้ยเดินชนป๋องอีก <laughs> ฝากทีมงานเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม จากทีมงานอนากระดะครับไปลุยกันเลยนะฮะขังดางก่อนครับมาสวยแล้ว
พวกเจ้านี่ไป
เอาดึงมัน
พวกเจ้าไปก่อน
ดึงทางไหนทางไหนตึงทางไหนบ่ตึง
จับนี่ไปเด้อ จับไปก่อนเด้อ จ้าเทเชือกสิ
กักดางไว้ข้างหนึ่งก่อนครับ เห็ดเหาะไว้ โดนเติมแล้วครับมือว่าน
มันปีนึงแล้ว
<laughs> มือนี้เอาเลยครับอย่าเอาไว้โดนเดี๋ยวมันสิบูด <laughs> ขังเหาะไว้ไอ้ขังดางไว้ข้างหนึ่งครับ
ดึงตึงเลย เออพอ
เดี๋ยวไปไล่มาจากฟังพุ่นครับผม ไล่มาข้างหนึ่งแล้วก็จังขังอีกข้างหนึ่งครับผม วันนี้เอามดมือเลยนะฮะ ไม่ได้ปลาข้าวไม่กลับ จังว่าแล้วบ่
ดึงตึงเลย มัดเสือกเลยดึงตึงเลยล่ะ
วันนี้พลาดมาหลายครับพุ่นหลานไส้ครับพรานนินนะฮะ
เอามัดเลย
ครับผมสวัสดีครับ
น้องใหม่บริสุทธิ์
อืม ไม่ไม่สุดแล้ว
ไม่สุดแล้วบ่วู้หรือว่าจะบริสุทธิ์เหมือนเขาหน่อย
นี่โอ้โหสี่บาทละงานนู้น
โอ้หากินบาปบ่
เอาเลย
เดือดใจเหลือเกิน
ยับยับเลย
หากินบาปว่าเขาบ่มานว่าเขาเด้เขาว่าเลยหากินบาป
เยอะ เยอะเยอะ อย่าเยอะเยอะนะ
กด กดตีนด่างให้แน่นๆนะฮะ อย่าสะกดแต่ตีนเหเหมือนตาฤาษีนะไม่สะกดปลาไว้ เดือดใจเหลือเกิน โอ้วันนี้สะกดบ่ เอาไปฟังพุ่นครับผมไปไล่ปลาก่อน ชิวๆนะฮะ
กันนะพูดกันนะ
ดังดาบนี่ไม่ท่าเขาเขาจะดูแล้ว นิ่งที่ไว้นิ่งที่ไว้
ดูสิ
นี่
ทำเด็กตรุยหมด
นี่ไม่อยู่
เอาขึ้นไปไกลๆก่อนนะเวลานางวานนี่ก็ติดติดใหม่
นี่เราก็นุ่งเส้นเรียนอยู่สองคน
ไปถาลง
คือร้อยดาเนาะมาไงมังมาไงเนี่ย
อยู่นะเมียน
นี่เสือไหน
แตงไหม
แต่กามขึ้นมองก็ร้อยจริง
ตัวเอง
อยู่กันไหน
เอออันนี้
ไอ้เงี้ย
จุลตะเมาให้นกก็หักบาลไป โอ้
โอ้เกือบเสียแล้ว
นู่ นกตะเมาหักบาลไป อะไรคือกลุ่ม
กลุ่มใหญ่เนี่ย
กลุ่มใหญ่บ่
กลุ่มใหญ่
ว่าไงฮะ ฮะ
เริ่มจะเงียบแล้วครับ
เริ่มจะเงียบแล้วบ่โอ้โหเริ่มต้นก็เริ่มจะเงียบแล้วนะฮะ
เริ่มจะเปิดเลิกแล้ว
หนาวด้วย หนาวครับวันนี้ อากาศครึ้ม เมื่อคืนฝนตกนะฮะ อี ใช้สูตรสองบ่พักแวน พักแวนงามๆครับผมใช้สูตรสองแล้วนะฮะ ขนาดเริ่มต้นก็ยังใช้สูตรสองแล้ว
อ่ะไปน้อง
หากินเปะจรังอย่างเดียวนะฮะ ธรรมดาที่ไหน
ไม่ยังไม่ต้องไล่
โอ้ยยังไม่ต้องไล่บ่
ให้มันเข้าไอ้กลาก่อน
ให้มันสงบก่อนบ่ ได้แล้วครับปลาขาว ปลาเก่งครับผมใส่งามๆอยู่ครับมือนี้ ตัวแรกนะฮะ สวยงามมากเลย ดูตาฤาษีนะฮะเป็นไงบ้าง ตาฤาษียังสงัดเจริบอยู่ครับผม นี่ครับ
ไม่จนรบกวนเนี่ยมึงเตือนบ้าน
อย่าเพิ่งรบกวนบ่เอ๊ะได้โชว์แล้วนะฮะหนึ่งตัว ธรรมดาที่ไหน ได้แล้วครับปลาต้มสองตัวตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะฮะฝาเฟด
ใช่ล่ะ
พระสูตรไหม
สามตัวครับผมเออ ได้แล้วนะฮะปลาต้ม
มันคือแนวไปเห็นละป่า
ไงโพดจนแนมบ่เห็นวู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
อ่ะมอด
นี่ครับ พอไหลปลาต้มครับปลาขาวตัวงามๆ แบบนี้บ่ต้องวานดอกทางงมหอยได้ปลาวันนี้ <laughs> เอวานบ่ติด <laughs> ต้องใส่ระบบงมเอานะฮะ ปลาต้มล้วนๆครับวันนี้เฮ้ย เดี๋ยว
พอแล้วได้ต้มแล้ว
พอได้ต้มแล้วครับเดี๋ยวย้ายไม้ไปอีกไม้หนึ่งครับหมานอยู่ครับหมานปลาต้มนะฮะ เอา ลือดางแหละครับ อยู่ช้าไม่ได้นะฮะ <laughs> ต้องไปหาแหล่งแหล่งปลาใหม่ครับผมไปอีกห้องหนึ่งครับผม ลุยกันเลยนะฮะ มาหมายไม้เรียบร้อยแล้วครับผม ขังดางเรียบร้อยแล้ว จวดแล้วครับบัดนี้ ต้มปลากินข้าวเที่ยงครับเที่ยงแล้วนะฮะ
ไปนั่งทำอะไร
นี่ครับปลาหมายแรก
อันนั้นมัดปลาดุกอยู่นะ
ได้ปลาต้มอยู่ครับผมเออปลาข้าว
ต้องการจะใส่เต้าเลย
ตาฤาษีจวดแล้วครับผมเห็นบอลบอกย่างไงแล้วครับสงสัยสิปลาว่าน <laughs> ถ้าบ่ว่านกับปลาลงมานะฮะ
ต้องหน้าใครจะได้เบะเลย
อูปลาข้าวบ่โอ้จัดไป
บ้านนี้นับขึ้นอย่างนี้
ไปแล้วครับผมอีกแห่หนึ่ง วานหมักไว้ครับ ทางพี่กระจวดครับผม
มันนั่นไม่ได้เอาเฮมาดอกคนนั้น
ทางพุ่น ถ่าจอบกินปลาครับ <laughs> บ่มีแห่หรอกครับ พันเดียวกับนกเจ้าพุ่นละ <laughs>
บ่เห็นได้
มาแล้วครับผมเออปลาดุกตัวหนึ่งครับหมายไหม
เมียวดาแล้ว
เอ อ ขอเมียมาเมียบดาแล้วครับเมียนาบูดจูปูมือเศร้า เออเหนื่อยใจเหลือเกิน แล้วครับ บัดนี้ปลาคอครับตัวที่สอง เออได้ผู้เดียวคนอะไรแบบนี้เออ ดูตาฤาษีมั่ง คนอะไรมามาดไกลตาฤาษีแท้ ผู้เดียวสามโตเลยครับแห่หนึ่งโอ้ตาฤาษีเอิญหาแล้วนิ่นนิ่นก็ว่า โอ้ยังประทานเมดอีกเหนื่อยใจเหลือเกิน จัดไปดูคนข้างๆด้วยนะฮะ ดูตาฤาษีด้วย ได้แล้วครับปลากระจกตัวหนึ่ง ไหลตามดากกันมาติดๆนะฮะปลากระจกปลาดุกปลาปะตัว เริ่มหวานรัวแล้วบ่ คนย่านเมียดาหมานอีกแล้วครับปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้ คนอะไรแบบนี้ ดูหน้าตาฤาษีด้วย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
เดียวแต่บุ้มเดียวดีกว่า
เที่ยงแล้วครับผม
ปลาไรไปเรื่อยแต่บุ้มเดียวแค่
เริ่มต้มปลากินข้าวแล้วครับ ได้แล้วครับปลาโคตัวหนึ่งกอดมาแล้วครับกอดมาแล้วมาครับใส่ไหนเออซ้ำไข่หำน้อย <laughs> โอ้หมานแล้วครับหมานแล้ว โอ้ ตาฤาษีดูข่าวน้อย โอ้จวดมาอีกแล้วเออ <laughs> แม่บ้านตาฤาษีหัว <laughs> โอ้ อะไรกระโดดคุบอะไรอะไร
ไอ้ซ้ำ
<laughs> ไปซ้ำ โอ้
หัวเด็กดังเลย
เดือดใจเหลือเกิน
ตัวซ้ำคนไหน
<laughs> อีกแล้วครับตัวหนึ่ง เฮ้ยเยาะเย้ยตาฤาษีอีกแล้ว เหนื่อยใจเหลือเกิน
เมาเอ้ยจะเมา
<laughs> ตาฤาษีกำลังเปียปูลเปียปูลอยู่ครับ <laughs> ยังไม่เจออะไรเลย ได้แล้วครับวุ่นปลายัง
ปลาเสียมบ่
ปลาเสียม
ปลาเสียม
เสียมใหญ่เถอะวะ
ปลาเสียมงามเด้อ
ใส่ใหญ่เลยครับปลาเสียมอู้ธรรมดาที่ไหน
ปลาแปลกๆแล้วพอดีเลย
<laughs> โอ้ใส่งามครับใส่งามใส่นี่ปลาเสียม พอแล้วครับ ในหนองทะเบิงครับในหนองสิมีตัวหนึ่งหรือตัวเดียว <laughs> เจ้าน้องอีกแล้วโอ้ทางพุ่นก็ได้เจ้าน้องตัวหนึ่งปลากระสูบ <laughs> อันนี้ก็เจ้าน้องอีก <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหน ใส่ผักสักสองกิโลนี่ไม่อิ่มให้มันรู้ไป
เนี่ยมาโยนกรุงนี่ก็ได้ทั้งอเลยต้อง
อะไรในตรุง โอ้แค่นี้เยอะแยะ วันนั้นยังฉันไม่หมดเลย นี่ครับต้มปลาห่อนๆครับผมกินข้าวย่างเที่ยงครับ โอ้แซ่บคือเก่า น้อยได้ปลาอะไร เฮ้ยปลาเคนวู้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> โอ้วาดปลาได้ปลาเคน อู้ปันกอได้เลยอะ อะไรกระดูกกระดางอีคนหาหอย
เลิกครึ่งวันโอ้ยไหน
นี่เคยได้น้อยนี่
ฮะ
คือไปเอาของ
เคยได้น้อย
เออ
อีได้ปลาข้าวโอ้ปลาดุก
ไม่ ไม่
อื้อใหญ่ที่สุดในนอง
ไม่ ไม่อายใครเลย
โอ้ไม่อายใครแล้วบอกกินข้าวน้ำกันครับ กินข้าวอยู่ทงหน้าครับผม
โอ้เนี่ยนี่
เออ
โจกเนี่ยนังสปุยเลยนี่ว่า
นี่ครับ
ผักวันนะ
ต้มปลา
ผักเวน
อันนั้น
เนี่ย
ผักเวน
อันนั้นผักยัง
ไม่
ฮะ
เจรโอ้เจร
นี่ผักเจริวะ
ผักเจร
เอ๊
ได้ บนกะทิครับผม
ครับผม
ผักทนบ่
ผักแมนครับ
นี่ครับ
ผักสายตา
โอ้ทอน
ยายข้าวเหนียวน้ำเออแกง
สันครับผมผักแว่นเออ ของกินหลายครับมันนี่
ทอนคือเยอะแยะเหลือเกิน
เออ
นี่ข้าวให้ตายายครับ
ผักอืม
ของกีเมียนกรุ๊ปให้
อือ
กะทิกันแล้วนี่เขาก็กะทิด้วยนี่
มีแต่ของแซ่บๆครับมันนี่
อืม
ข้าวเหนียวก็มีครับ
อืมโอ้บาโบแล้วเออ
ข้าวเจ้าก็มี เอออร่อยโหวันนี้
ให้มันหมานด้วยครับตายายเอ้ยมันหมาน
อืมโอ้
ไอ้ที่โอ้คอ
นี่
เอาลุย มาแม่
อ่ะฉันวิจาร
ไม่กระทาย
เด็กน้องเลี้ยง
มันเป้ามากบอกว่า
โอ้ มื้อนี้ของกินหลายครับผมเต็มมะยะ ตายายก็แซ่บลูกหลานก็แซ่บ เออคนเบิงบ่แซ่บแหละบ่ได้กินน้ำ <laughs> ได้กินแต่คอยแซ่บคอยผู้เดียว
อิ่มจัง
ว่าบายลงปิ้งกติกินมันทัดบ่
กินข้าวเสร็จแล้วก็ลุยกันอีกรอบนึงครับผม ไล่มาอีกข้างนึงครับผม
เจ้าตา
มาเบิ่งกันครับ วันหลังกินข้าวมันสิมีตัวใหญ่ให้เบิ่งในบ่ครับว่าสิมานในบ่ <laughs> ก่อนกินข้าวไม้แรกมาได้แต่ปลาขาวครับได้ปลาต้มกินข้าว กินข้าวเสร็จพากันเดินเหมือนท้องอืดเลย โอ้แต่ละคน เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs>
เราไตรใจจะมองมาเลย
ตาฤาษีเขาบกแล้วครับกินเขาเมื่อกี้ <laughs> อุสระปัวแล้ว <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน เอาขังไหมครับผม มาลองเบิ่งครับว่าหลังเขาไผสิอืดหรือไผสิเอ็ด <laughs> ว่าใครจะมานว่ากัน งุ่มแล้วครับผมหลังเขาว่านมักไว้ ว่าไผสิถือจักโตได้ปะครับ โอ้ตาฤาษีนั่งสบายใจเลยนะฮะ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ป้าตาย
ได้แล้วครับปลาดุกเออหลังกินเข่ามันแล้วครับตัวหนึ่งเออสวยงามมากเลยนะฮะเฮ้อคนอะไรสวะเท โอ้ปลาบ่มีเงี้ยงพร้อม อู้เดือดใจเหลือเกิน <laughs> อะไรโชว์ตาฤาษีเท สีนินว่าไง
นะครับ
ว่าไง
โดนปลาข้าวครับ
โดนปลาข้าวโอ้จังว่าแล้วติดเฮยโนอาย <laughs> อู้เดือดใจเหลือเกิน
โดนปลาข้าว
ลากูมาได้จ้า
ทางพุ่น เยาะเย้ยตาฤาษีอีกแล้วครับผม มาแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ คนอะไรแบบนี้ไม่สงสารตาฤาษีเลยบ้างหรือไร <laughs> ตาฤาษีบอกว่าเอาตรุงไปไกลๆ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน คุบอีกแล้วครับฟังฝุ่นคุบอีกแล้ว ตาฤาษีได้แต่ยืนดูนะฮะ <laughs> คนอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่มา มานไม่เผื่อตาฤาษีเลย
ปลามันน้อยก็เลยขี้เกียจเอา
เฮีย
อะไรนะปลามันน้อยเลยขี้เกียจเอา โอ้คนอะไรแบบนี้ <laughs> เย้ ได้แล้วครับผม ทางนี้ปลาคอตัวห่นึ่งครับผม
นี นี่บอกแล้ว ปลาเข็งก่อน
<laughs> ยี่ปลาตาโบดกีตาปลาใส่แดดเดียวครับผม ใส่งามอยู่ครับ
อ่าได้ปิดฝาเสาแล้วนี่มับ
ลงของแล้วครับตัวหนึ่งนะฮะ ตาฤาษีมุรีบอกว่าต่อให้ก่อน ยืนประมาณสามชั่วโมงแล้วนะฮะแต่กินข้าวเสร็จ <laughs> เฮยังไม่ลงน้ำ <laughs> โอ้เฮมันเริ่มหนาวโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไปเลย เออ ก็ชอบจะเฮ้ยก็ทำต้องคือยะ ก็เพาะไปเลย
วานเอาถุงยังจะเมา
<laughs> เลี่ยงกันเลยครับผม
ว่าจะไปให้ถึงตู้บ่ถึง
ว่าไผสิมานครับ
เกิดติดตีกลับมาที่นี่
อย่ามาอยู่ไกลผม
นั่นนั่นนั่นอีกแล้วครับอีกแล้วตัวหนึ่งโอ้ อะไรเยาะเย้ยตาฤาษีแท้ <laughs> ยี่เมื่อกี้พูดอะไรได้ยินอะไรสันดาน <laughs> ตาฤาษีเว่าพูดจาไพเราะมากเลย <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> อีกแล้วครับอีกแล้วอู้ ไหลคุบอีกแล้ว <laughs> โอ้ก็อะไรมานคนเดียว อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
คนเดียวเลย
ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่งบาท คนอะไรแบบนี้
ว่าแรงโต้ชายเต้า
<laughs> ตาฤาษีบอกว่าไปให้ไกลๆไอหมาทั้งมวยเพิ่นว่าซาน <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว
ผู้สาจบมาจน เอาเห็น
เออใส่งามสองตัวเลยครับ โอ้คนอะไรแบบนี้
แล้วครับ
อู้เดือดใจเหลือเกิน ได้เพิ่มอีกสองตัวแล้วครับมาแล้วมานอยู่ผู้เดียวครับมือนี้ เออ
มันขามจริงครับเฮ้ย
มันเต้าแต่เองหนูได้ตัวเด้อ
<laughs> ตาฤาษีบอกว่ามาโลดผู้เดียวต้นกับให้ย่างกับผู้เดียวคือกัน <laughs> อู้เดือดใจเหลือเกิน โอ้ทางนู้นได้อะไรใส่กระสอบ เฮ้อ อุปลาข้าว <laughs> บายปลาสนายบ่
เอาเฮนี่ขึ้นก้อนเฮเดียวพอแล้ว
ได้แล้วครับปลาดุกครับตัวหนึ่ง โอ้ กว่าจะได้กับเขา
วันหัวแล้วเดี๋ยวบัด
มาแล้วครับ
เดี๋ยวมันกระโดดโป๊ะปลาโป๊ะปลา
ปลาดุกลังอาหารนะฮะได้แล้วนะฮะหนึ่งตัวยี่ไม่อยากจะเปิดข้องใส่เลย <laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ว่าจะมาหาหอยแล้วหอยมาเกาะทำไม
ว่าจะไปหาห้อยแต่ห้อยมันก็ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ปลาที่หอยโก้
<laughs> ปูนครับได้อีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้มันวานมองได้มันก็ได้ อู้ ตาฤาษีบอกว่าลูกติดเฮ้ยก็ว่า <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน วันนี้มาหักปากกาเซียนเหลือเกิน
ว่านแหซ้ำเริ่มเริ่ม
วานแหปานซุ่มได้ปลาอีกโอ้ เหนื่อยใจชีวิตเหลือเกิน ตาฤาษีแลนไซแล้วครับกุดจวดเออวานปลาอะไรฮะ <laughs> วานปลาซิวบอล
แค่นี้ไม่โดนนะฮะ
โอ้แฮนี่มันไม่มัน
ครับ
โอ้
มันก็จะเกินไปแล้วครับ
<laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เออ มันมาอีกแล้ว
ปลาผมเน่าหมดแล้วนะ
เริ่มเก็บรางแล้วครับผม
ไปมองไม่ต่อ
ใหญ่ไม้อีกมองนึงครับ <laughs> วันนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทั้งวัน พอได้กินอยู่ครับ หมานแต่ผู้หมานแล้วครับผู้บ่หมานก็กรีมสเน่ครับวันนี้ เดือดใจเหลือเกิน <laughs> ครับผมไม้นี่ก็ พ่อได้ต้มพ่อได้กินพ่อได้แกล้มนะครับเป็นบางคน <laughs> บางคนก็บ่ได้เลยคือจังขนอย <laughs>
จะเอาเห็นอย่างกิน
ครับผม เก็บด่างเก็บของแล้วครับไม้มองนี้ พอได้กินอยู่ครับพอได้กินเป็นบางคน <laughs> บางคนบ่ได้เลยครับ <laughs> มื้อนี้หมานเป็นบางคนนะฮะ ไม่เป็นไรครับวันหน้าอาจจะเป็นวันของเรา <laughs> ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วครับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนะครับ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม สวัสดีนะฮะบายบาย